เมื่อมีปัญหา ท่าทีเราต่อปัญหา ผมว่านี่สำคัญนะ นะครับผมที่อาจจะดูว่าเรื่องยากๆเกินไปเนาะที่ผมนำมาแบ่งปัน แต่ว่า ประสบการณ์หลายเรื่อง ผมว่า หนึ่ง เวลคัมครับ ต้อนรับ สิ่งใหม่ เนาะเราเราอย่าพึ่งไปนิยามมาอ้าวมาอีกแล้ว ทำไมเมื่อไหร่ฉันจะพ้นสักที <laughs> เวรกรรมอะไร เวลคัมครับ ยิ้มรับครับ ขอบคุณนะ เพื่อนใหม่ที่มาเยือนเราอ่า มันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับเนี่ยที่พี่คุณสมบัติบอกเมตตากรุณา ต้องถามกลับไปที่หัวใจเรายังอยู่กับเราไหม เมื่อมีสิ่งใหม่ ที่ไม่ค่อยสร้างความพึงพอใจที่เห็นกันครั้งแรก <laughs> แต่ถ้าเราต้อนรับเขายิ้มรับเขานะครับ เขาเป็นเพื่อนเรา ชวนเขามาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางครับ คุยกันไปคุยกันมานี่แหละตั้งคำถาม เอ๊ะ คุณมาเพื่ออะไร หรือคุณต้องการจะมาให้ของขวัญอะไรกับเรา เนี่ย ถ้าคุยกันสนุกแบบนี้นะฮะ ได้หลอกกันไปเลยครับ อืมและให้เวลาครับ ไม่ต้องรีบไปหาคำตอบเร็วเกินไป อยู่กับเขาเป็นเพื่อนกันเดินทางไปด้วยกันครับ ดูว่าครั้งนี้เขา จะให้ของขวัญพิเศษอะไรกับเรา นะครับ ผมว่าท่าทีสำคัญ หนึ่ง อย่าปฏิเสธ เปิดประตูประตูใจ ต้อนรับเขาเลยครับ เป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพราะว่าเมื่อเราเดินทางไปด้วยกัน เราเจออะไรบางอย่าง เราได้คำตอบบางอย่างจากคำถามแล้วนั่นแหละครับ ของขวัญเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งที่มาให้ของขวัญเรานะครับ ปัญหากับความทุกข์อันเดียวกันนะครับ ความทุกข์ คือ เหมือนว่า มันมาเจียระไนเรา บททดสอบเราโจทย์ ถ้าเราเราบอกว่าไม่ปัญหาเป็นโจทย์ใหม่ ที่ให้เราเผชิญเพื่อเราจะได้ยกระดับ จิตและปัญญาของเรา นะให้ใหม่ให้สดให้สูงขึ้นเนี่ย อันนี้เราต้องถือว่าเป็นโอกาสต้องขอบคุณมากๆ และบ่มไว้ครับ อย่าเพิ่งรีบไปแก้อะไรเลย ถ้าเรารีบอัตโนมัติบางอย่างเราจะใช้อดีต ใช้การความลงตัวอดีตมาแก้ปัญหา ซึ่งมันอันใหม่ครับ องค์ประกอบไม่เหมือนกันครับ แก้ไม่ได้หรอกครับ แก้ไม่ได้ครับ ล่าสุดผมเจอ ที่จะไปอบรมให้กับโรงพยาบาลชุมชนที่หนึ่งนะครับ เชิญผมไปนะครับ ให้เวลาผมชัดเจน กำหนดเวลา พอไปถึงหน้างานบอกอาจารย์มีงานเข้ามาแทรก จากที่จะให้เวลาอาจารย์สองชั่วโมง ตอนนี้เหลือชั่วโมงเดียวนะ และอาจจะไม่ได้ด้วย นั่นนี่ผมบอกไม่เป็นไรครับ ผมก็ตั้งใจมาแล้ว ไม่เมื่อมันไม่มี อ่ะมันไม่ได้จัดสรรแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็สบายใจ ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยแต่สุดท้ายก็ได้นะครับและได้ผมก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงให้เป็นประโยชน์เนี่ยผมไม่รู้สึกว่า ก็มันไม่ลงตัวครับมันไม่ใช่คนคนเดียวนะคนต้องมาเจอกันหลายคนมันมีความไม่ลงตัวอยู่แล้วก็เฝ้ารอว่าถ้าเขาลงตัวยังไงก็อย่างนั้นเนาะได้ไม่ได้เราก็กลับอ่าถ้าได้ก็ดีที่สุด ครับขอบคุณครับ